ดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะปูเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเครียดเกี่ยวกับโควิดนะคะเพราะว่าตอนนี้คนติดเยอะมากรอบข้างเราก็มีแต่คนติดโควิดไปหมดแต่ก็อยากให้ทุกคนอย่ากังวลจนทำให้เราแบบเครียดเลยนะคะก็พยายามป้องกันดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอยู่กับบ้านถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะสำหรับปูเนี่ยก็มีธุระ ที่จะออกจากบ้านแทบทุกวันแต่ปูก็ดูแลตัวเองดีที่สุดเลยนะคะปูพูดแบบนี้ตลอดแล้วปูก็ได้เป็นโควิดมาแล้วแต่ก็ ไม่เป็นไรอะค่ะเพราะว่าเราถือว่าเราป้องกันตัวเองดีแล้วถ้ามันจะติดมันก็คือต้องติดติดก็รักษากันไปนะคะอย่าซีเรียสมากเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบปวดหัวแล้วก็ทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราดูแลตัวเองดีแล้วก็ อย่าไปกังวลมันจนเกินไปนะคะก็พยายามเวลากินอะไรก็พยายามกินของร้อนๆถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทำอาหารกินเองแล้วก็ซื้อพวกวัตถุดิบมาตุนเก็บไว้นะคะอย่างน้อย ไปซื้อเนี่ย ให้เราสามารถกินได้สัก 4-5 วันแต่ตอนนี้ปูว่าซื้ออาหารกินตลอดเพราะว่าแม่ไม่อยู่ก็ไม่มีใครทำกับข้าวปูก็จะใช้วิธีซื้อกินซื้อมาปูก็จะอุ่นให้ร้อนอีกทีนึงนะคะถึงจะกินก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันอย่างวันนี้ปุ๊กก็มีของกินอยู่ในตู้เย็นแล้ว บางทีปุ๊ซื้อมาตุนปุ๊กก็จะแช่ตู้เย็นไว้เวลากินปุ๊กก็จะเอามาเวฟหรือไม่ก็ไปอุ่นในกระทะติดแก๊สอะไรประมาณนี้ อย่างวันนี้ปุ๊กก็จะชวนเพื่อนๆลุกขึ้นมาออกกำลังกายค่ะวันนี้ปุ๊กก็ขอทำเป็นท่าแพลงนะคะ1เซตเซตละ1นาทีก็จะทำแค่3เซตนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ลุยเลยนะคะ ใครที่อยู่บ้าน ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะไม่ได้ทำอะไรก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามปูได้เลยค่ะอย่างน้อยถ้าร่างกายเราแข็งแรงมันก็จะช่วยป้องกันตัวเราเองได้นะคะ ส่วนใครที่ออกนอกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะคะถ้าเป็นไปได้ใส่2ชั้นก็ดีแต่ถ้าเกิดมันอึดอัดมากใส่ชั้นเดียวก็ได้ค่ะแต่ว่าเราก็ หมั่นดูแลอย่าให้แมสมันเลื่อนลงมานะคะต้องปิดทั้งจมูกทั้งปากแล้วก็พกเจลด้วยนะคะเจล ล้างมือไม่ว่าจะเป็นเจลหรือว่าเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ดูแลตัวเองค่ะรักแล้วก็ดูแลตัวเอง โอเคนะคะ ก็ปูจะทำแค่เซตละ1นาทีนะคะ อย่างช่วงนี้ปูคิดว่าปอดปูน่าจะดีขึ้น เพราะว่าสามารถออกกำลังกายในท่าที่แบบ หนักๆได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระโดดตบมือปูก็ไหวแล้ว เซตละ30ทีนี่ก็ทำได้ค่ะ เมื่อก่อนกระโดดตบมือแค่10ทีก็ไม่ไหวแล้ว ก็มันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ